โรนัลโด้ยังอึ้งลีกซาอุเล่นใหญ่จ้างอันเดอร์เทเกอร์ ตำนาน WWE มามอบถ้วยเกมอุ่นเครื่อง ฝากกดซับสไครบ์และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์นำเด้อจ้า เพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อ ขอบคุณจ้า ดิอันเดอร์เทเกอร์ สุดยอดนักมวยปล้ำระดับตำนานของ WWE เฮ็ดเซอร์ไพรส์เมื่อมาปรากฏตัวในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่น ริยาดซีซั่นคัพ ระหว่างอัลฮิลาลกับอัลนาเซอร์ เดอะเจนแมนเดินลงสนามพร้อมเพลงเปิดตัวอันเป็นเอกลักษณ์ก่อนจะชูถ้วยแชมป์รายการนี้โชว์แฟนบอล เรียกเสียงเฮกระหึ่มสนาม ถึงขนาดแม้แต่คริสเตียโน โรนัลโดยังทึ่ง โดยจบเกมอัลฮิลาลเป็นฝ่ายชนะอัลนาเซอร์ไปด้วยสกอร์ 2-0 ซึ่งอันเดอร์เทเกอร์เป็นคนมอบถ้วยแชมป์ให้ทีมชนะด้วย ใผคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ